บูเกมยัง บูเกมยัง
เล่นกับใครอ่ะ
ใช่
อยากเล่นกับพี่ตัน
อ๋อได้ได้ลองได้ เอ้า อะไร เนี่ยเอาไปลงเล่นเกมหนักปุ๊บแล้วก็เป็นอย่างเงี้ย
เล่นอีกเกมนึง
เล่นอีกเกมนึง
พรุ่งนี้ผมไปทำงานเช้า
เนี่ยได้ลงเลยสนามว่างแล้วไม่ต้องรอ
ไปเร็ว
ไปเร็วมาก็ดึกเราอ่ะไปแล้ว โอ้ช่วยหน่อยช่วยหน่อยแล้วตัวเองถอดดูนี่นะ
หนูว่ากล้ามเนื้อฉีกเพิ่งกลับมาวันแรก
มามา ไม่เป็นไร อย่าให้คู่ผู้ชาย จะไม่ต้องคุม ไม่ต้องคุม
เมื่อกี้ผมก็ไม่ได้คุมนะเขาคุมผม ปวดหัว เปียกแฉะ เสื้อยืด
มือมอนเต้หายไป
ส่งบอล ส่งเซมอน
ฉันว่าหลักอยู่ไม่ไหวต้องกลัวดีไม่เข้าถึงดีจริงๆหนีหนีเพื่อนมา
ข้างหลังเยอะเลย คนเริ่มขวาไม่ไหว
ฮะ เขาแท็ก เขาแท็กฉันมา ไปด้วย
ไม่
โอ้เยอะเลยเจมไต้หวันกูอะ
รู้เลยว่า
แต่ว่าเลยคือไม่เข้ากับเปิดเลยสักคนหนึ่งเข้ากับนี่หมด
วันนี้ก็เอามาสอดไปทางวัดมันลงเออเท้าแบตเออไม้แบตทุกอย่าง
ทุกอย่างเลยเหรอ
คือไม่ได้ตัวเลยเนาะ
เจอกันจากพรุ่งนี้ ลืมฝากสามหลัก
อุปกรณ์ต้องมาหรอมาคาดหัวคาดขาคาดแขน
สวยแล้วเหรอ
ถือว่าโก้เลยเราสาว เดิน
ไม่เหมือน เมื่อกี้อะไรดู
อะไรหน้ามึงสีแคสเปอร์ แบมบุย
สวัสดีค่ะเจอกันแม่
คืออะไรที่ที่อยู่ตรงไหน
แล้วเหรอ
เอาไป
เนี่ย
ตีเต้
ของไอ้นี่สวย
ถ้าคนถือท่าท่าแบบนี้ถ้าคนถือท่า
อืม
เปเปท่าดัง
เอออันนี้ดี
พรุ่งนี้ยังเล่นอยู่ไหมคะ ขออีกเกมหนึ่งนะคะ ขอชิงลงเบอร์ห้าเลยก่อน
ขอบคุณครับ ไม่ใช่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 
เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะพี่เมย์
เจอกันเที่ยงเที่ยงหนึ่งนาที
นี่ก็เล่นกันอยู่
แต่ห้าเกมนะ
เที่ยงเลย
แล้วก็ต้องรอคนออกมาแล้วก็รีบไป เจน อ๋อ
กูคู่ใคร มีพัดทันแล้ว
ใครดีอ่ะ
นี่ไม่มีน้องหรอก
โอ้
เก่งครับ
นี่ฝั่งนู้นฝั่งนู้นรอ
ดิวมาเหรอ มาร์คล่ะ
ต่อได้ครับเนี่ยมีมีเก้าด้วยพี่นัทเล่นกับน้องไหม ใครคนหนึ่ง
นัดเก้ามาร์ค
นัดเก้ามาหาอีกคนหนึ่ง นัดเก้ามาร์คกับพ่อ
เก็บชิปมาเลยสนามฝั่งตรงข้ามมากนัดเก้า
นัดไปฝั่งมาแล้วนี่
ไม่ไปฝั่งรอบรอบเขาเรียกอะไร
รอบมวย
โคตร
แล้วหมอไม่ชอบผู้ชาย
กระเทยเหรอ
ไม่กระเทยหมดเลยเหี้ย
อีดอกหมอก็เข้าใจเลือกเรียนเนาะ
พวกกายภาพเลยกระเทยหมดเลยนะ
จริง กับหมดหมอ
ไม่ไม่แต่ว่าเขาชอบผู้ชาย
ตกใจไหมคะ
เออเหมือนมันตก แต่มันเห็นกันมันเอียนแล้วมั้ง
กูไม่เอียน
เดี๋ยวฟังอีก
เป็นไป
ไปดีเลย
แต่เย็บไม่เป็นที่หรอกเย็บปุ๊บป่วยหด
หมอบอกให้ตัดขา หมอบอกให้ตัดขา
ตัดขากลางค่ะ
นัดเก้ามาขอชิปด้วยค่ะ
ยาว
เข้าไปตรงนี้เลยใช่
แถวนี้อะไร
ร้านก็กินไปที่มีเยอะ
ร้าน
มีเยอะมาก
เยอะเลยอ่ะ
อุ้ยนี่ไม่เคยกินเลยเหรอ
ส่งเลย
มันมีมันมีร้านหนึ่งอ่ะ
แล้วผัดไทยมังกร
มันมีร้านหนึ่งอะครับ
แกต้องถามพี่กุ้งนะกินบ่อย พี่กุ้งกินบ่อย
อ๋อมันมีตรงนี้ลาดปลาเก๋าแล้วก็แกงโอตา อยู่ตรงลาดปลาเก๋า
อีดอกตายปะ
นิวมาลงเลย เห็นแล้วตกใจ
ตามไปนั่งดิ
ช่วยปั้นให้หน่อย มีอะไรมาช่วยปั้นหน่อย
ตาค้างแล้ว
ควยหุบกลายเป็นหิน
เรียกอะไร
แต่คือทำแบบเหลาใช่ไหม
ใช่หรอก
ข้าวสองมื้อวันนี้เหนื่อยมาก
ใช่ น่าจะละมุน
แต่กลัวเหมือนแบบเหมือนไม่เห็นใครพอใจ
เครียด เร็วเกิน
เพื่อนนี่ไปเหลามาสวยขึ้นเยอะเลยจากจากหน้าแมนแมนละมุนเลย
ไม่ไหวแล้ว
ลิสา
วันนี้ยอมไม่ตื่นเช้าด้วย
ขาเบลเลอร์กล้ามเบลเลอร์
กูดวงเยอะ
จมูกอาจจะไม่เป็นจมูก
บิวบอกว่าผมจะเล่นให้มันใหญ่เลยครับผมไม่ได้เล่นให้มันแบบว่า
แล้วตอนนี้ไม่สวย
ก็ตอนนี้ก็โดนเย็ดแล้วป้าไม่ได้การเกี่ยวกับจมูก
เจ็บยัง
ปันผม
เอด้วยซ้ำ
อ่ะก็คือเป็นข่าว แอนเดอร์
อีดอกผมยาวชอบเป็นเอเซ็กชวลกันเป็นไรอ่ะ มันฮิตหรอ
จะเอาอันนู้นหรือจะเอาอันนี้
เอาแถวนี้ได้ไหมเหนื่อย
เนี่ย
เอาอันนี้ได้ไหม
เนี่ยก้า
ก๊อฟก๊อฟ
ฮะ
กดให้หน่อยดิ
กดให้หน่อย
กดให้พี่นิวหน่อย
กดเลยกดเลย
ไม่เอาก๊อฟกลัว
เหยียบได้ปะ
เราเรามึงยืดอยู่เหรอ
ใช่
โอ้ยกดกดสิ
เอาเต็มตัวเลยปะ
นิวไม่เจ็บเลยอีดอกเราเจ็บ
เอาเอาแค่มือ
กูก็จะเอาตัวเต็มตัว
อ่า ไม่เจ็บมานานละ
เหมือนแม่เลย
เอาปะ ไม่ต้องกดแล้วเอาเอาแค่นี้แหละถูกแล้ว
ไม่เจ็บอยู่แล้วอีดอกดูทรง
โอเค
แต่นี้ว่า
ไอ้เหี้ยโคตรดี
โง่ชิบหาย
เจ็บ
มึงไปยื่นในห้องเหรอวะ
ที่ห้องไหน แม่ผมไปยื่นที่คอนโดต่อ
ไม่ เขามีห้องแอร์อ่ะ
เอาเหรอเขาให้เข้าด้วยเหรอ เอาเหรอไม่รู้ไปดิเดี๋ยวก็เสร็จแล้วพี่ เยี่ยมันสกปรก แต่ยืดตั้งนานในชิบหาย
กูก็เพิ่งนึกได้ว่ามันมีข้างใน
แล้วยืดจะเสร็จแล้วด้วยนะ
เหลือเหลือแค่อก
ไม่ได้ตีด้วยเลย
อยากเจอพี่นิว อยากเจออ่ะผมมาคู่แตม
ขอขอโอกาส
กูว่ากูว่าคู่เต็ม
ไม่พี่คู่แบบนัดมาเก้าอะไรเงี้ย แฟร์ๆเลย อันนี้แฟร์สุดแล้วนะ
ไม่ ฝั่งกูมีนัดมาร์คเก้า กูสี่คน
วิ่งชนกันชิบหาย
แข็งแรง
ไม่ไม่ไม่แบบ
เล่นไหล ไม่เล่น
ว่าเราที่อยู่พวกนี้เล่นอะไรดีเออ
วันนั้นน่ะไอ้แค่กู เทรนเนอร์กูอ่ะมันชอบแบบ ถ้าวันเนี้ยเล่นหลัง แล้วถ้าวันถัดไปจะเล่นจะเล่น weight จะจะให้เล่นเล่นอกใช่ไหม แต่ปกติจะเล่นหลังกับไหล่เอ้ยเล่นหลังกับ
ฮะ หลังก็อก
หลังแขน
ใช่เหรอ
แต่ถ้าเล่นสองวันติดอ่ะจะให้เล่นหลังแล้วเป็นหน้าแขน
พี่โป้งแล้วใครอีกคนนึง
ที่หลังกับหน้าแขนมันไม่ไหว
ใครอีกคนนึงพี่โทนเหรอเย่
วันนั้นกู
เขารอเล่นแล้วนะ
ไม่ไหวเลยอ่ะ
มาสิ
ทำไมไม่ลงสักที
รอพี่โทนอยู่ไง
พี่โทเขารอพี่โท
รอเหมือนกัน
พี่พงศ์ก็รอใช่ไหม
ใช่เพราะว่ามึงไม่ส่งงานสักทีวะ
ผมก็รอ รอกลับบ้าน
ไอ้นักโคตรด้วย ตัวเองเดินมาที่ไหน
โอ้ยเฮียหน้ามืด พี่ดิวหลังหน้าฝนจะกลับไปตีนี้แล้วนะ
หน้าฝนตี
หลังหลัง เบื่อ
ตีได้
ฝนมันเปียก
เปียกที่อะไรไม่ในร่ม
อ๋อผมไปตีตรงนี้ถูกกว่า สุวิทย์ มันเป็นเอาดอ
ตีตรงหน้าที่หน้า
ข้าวหกตรงไหนพี่
อ่อนนุชอ่ะ
เอาเนื้อข้าวหกอยู่ไหนวะพี่
หกห้าห้าหก สุขุมวิท
เอาสุขุมวิท
แถว โลตัสอ่อนนุชเลย
มีด้วยเหรอ
มี เอาดอ
ไปไม่ได้แล้วมุกนี้มันเก่าแล้ว
ตรงพระโขนงวะไม่ใช่
ไม่
มันเป็นตรงพระรามสี่ที่อยู่ตรงเส้นพระโขนงปีดีอะตรงพระรามสี่นะ อินดอร์
ของกูเอาเอาดอตรงที่ มีอยู่สี่ห้า
อ๋อแล้วมีคนเล่นบ้าง
ก่อน
เริ่มแล้วเหรอ
อ๋อเนี่ยกำลังจะวอร์มลงเลยพี่
เออดี
<laughs> มันตีอย่างนี้มันเจ็บแล้วพี่ พี่ต้องกลับมาตีบ้าง พี่ตีไหว
เนี่ย คุยกันที่เลย เรื่องก่อน
อ่า พี่ทำไมตี ไม่ไหว
ไม่หลับไม่ได้นอน
ผมตีวันเดียวผมยังกายภาพบอกหมอปวดที่อะไรก็ไม่รู้ต้นขา
นอนดึกไงถ้ามันตีกลางวันอย่างเงี้ย ได้ตีกลางคืนแล้วแม่งนอนดึก
แก่แล้วอ่ะ
<laughs> ใช่แต่กินเหล้าแล้วสู้นะ
อุ้ยมาเหมือนกัน
<laughs>
เราไม่บ่นที่ออกกำลังกายไปเถอะ
แม่งตีสามตีสี่เอาเลยเฮียมาเด้
ก็ไม่ก็ไม่ตีแบดอะแต่ไปย่ำได้
เออ
เออ
หายเลย เขาห้ามด้วยบอกว่าแบบมันจะไปแทรก กล้ามเนื้อแบบคือแบบ
เราตีเอาออกกำลังกายเนาะเราไม่ได้แข่ง ก็จะไปแข่งอยู่ป่ะ
ก็ แข่งล่าสุดเมื่อประมาณเดือนพฤษภาน่าจะมิถุนา
อ๋อไอ้แข่งที่เขาจัดเสาร์อาทิตย์กวนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เดอะมาสเตอร์
ไปลง
พัทยาเหรอ
พัทยาก็เคยพัทยาก็เคยเคยไป อะไรนะเอ็กไซป่ะเอ็กไซ
แต่นี้คือไปเงินรางวัลมันไม่ได้ดีมากใช่ไหมมันสนุก
โดนหมดแล้ว
เงินรางวัลก็ดี
เยอะนะปกติแบบถ้าชนะแบบที่หนึ่งก็ ห้า